เราอะเลี้ยงแมว 10 ตัวนะ เมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะใช้เป็นทรายแมวเบนโทไนท์ แล้วเวลาที่เราทิ้งขยะเราอะรู้สึกผิดทุกครั้งเลย เพราะว่ามันจะไม่สามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ กทมเขาเก็บขยะแบบนี้จะไปรวมกับขยะทั่วไป แล้วใช้วิธีการฝังกลบ ทรายแมวตัวนี้จะอยู่ใต้ดินเป็นร้อยปีเลยนะ แล้วก็จะทำให้ดินตรงนั้นน่ะเกิดความหนาแน่น คล้ายๆกับดินเหนียว ไม่สามารถทำให้พืชแถวนั้นน่ะเติบโตได้เลย เราจึงเปลี่ยนเป็นทรายแมวที่ทำมาจากพืช ตอนนี้ที่เราเลือกใช้จะเป็นทรายแมวตัวนี้นะคะ ทรายแมวที่ทำมาจากมันสำปะหลัง ตัวนี้ดูนะ โอ้ น้องก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ พอเปลี่ยนมาเป็นทรายแมวที่ทำมาจากพืชอะค่ะ เวลาที่ฝังกลบเนี่ย มันก็จะสามารถย่อยสลายได้จริง จากต้องอยู่ใต้ดินเป็นร้อยปีใช่ไหม อันเนี้ยก็จะเหลือไม่กี่สัปดาห์ ก็สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ สุดท้ายนะคะ น้องจะกลายเป็นอินทรียวัตถุคล้ายๆกับปุ๋ย ทำให้ดินร่วนขึ้นแล้วก็ช่วยโลกได้มากขึ้นด้วยค่ะ ทริคเล็กๆนะคะ เวลาที่แยก อยากให้แยกอึน้องก่อน แล้วก็อึเนี่ยสามารถไปทิ้งลงชักโครกได้เลย เพราะว่าเขาจะมีตัวแป้งเกาะนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นฉี่นะคะ ใส่ถุงที่ย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็ทิ้งตามถังขยะ เดี๋ยวกทมเขาจะไปฝังกลบ ตรงเนี้ยจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีได้เลยค่ะ แค่เราเปลี่ยนทรายแมว เราก็สามารถช่วยโลกแบบเล็กๆได้แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนใจดีกับโลก และอย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย